จังหวะนี้ปูโยดักได้เข้ามา 1 2 แล้วก็แทงออกมาที่ริมเส้น แล้วก็แทงกันไปอีกหนึ่งที แล้วก็แทงอีกหนึ่งทีแล้วก็จิ้มเบาๆนิ่มๆมาอีกหนึ่งจังหวะ แล้วก็เข้ากลางเมสซี่ one two 1 2แทงมาที่เอโต้เอโต้กระชากโอ้โหหลุดสับตัววิ่งออกมาก็ปาดออกมาก็ยิง นิ่มนิ่ม MARU SHOP รับเติมเกม เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆใช้กันเพียบ ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ก็จะมาพบกับแผนบวกโค้ชเท่ากับ D1 อีกเช่นเคยนะทุกคนนะ วันนี้ก็จะเป็นสไตล์ Quick Counter นะ ก็เป็น Quick Counter อีกแล้วนะคลิปนี้นะ ก็จะแบบ ผมจะทำ Quick Counter แล้วก็ long ball counter บ่อยนะ เพราะว่าคนส่วนมากใช้แค่ 2 สไตล์นี้นะทุกคน ก็ใช้กับแผนนี้เลย 4 3 1 2 ที่ทุกคนเห็นนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปหาด้วยนะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ไปดูกันเลยว่าทีมนี้อยู่ไหนนะ ให้เรากดที่ Base Team Setting ก็ Base Team เข้าไปที่ยุโรป แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมา นี่เลยมันจะอยู่ใต้อิตาลีนะ อยู่ใต้ลีกอิตาลีแล้วก็ทีมนี้เลย 1919 เนี่ยนะ ก็กดตกลงไป back กลับมา Change formation เราก็ default แบบนี้ ทุกคนก็จะได้แผน 4 3 1 2 นี้ออกมาเลยนะ กองกลางก็จะเรียงกันเป็นหน้ากระดานแบบนี้นะ หรือว่าเราจะปรับเป็น DMF 3 ตัวแบบนี้ก็ได้นะทุกคน ถ้าใครอยากเล่นแบบรับแน่นๆ ก็ปรับเป็น DMF 3 ตัวก็ได้นะ แต่ว่าแบบ มันจะเติมไม่ค่อยดีเท่าแบบ CMF 2 ตัวแล้วก็ DMF ตัวหนึ่งนะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนโค้ชก็ใช้เป็นของ Liverpool นะ ก็ถ้าใครมีโค้ชที่ซื้อมาก็สามารถใช้ได้เลยนะทุกคนนะที่เป็นสไตล์ Quick Counter นะ แต่ว่าผมไม่มีนะ ผม มีแค่ของ Liverpool คนเดียวนะ ก็จะเอาไปใส่กับแผนนี้ได้เลยนะทุกคน ก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าแผนบวกโค้ชนี้จะโหดสักแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับ มา เริ่มเกมแล้ว ผมได้เคลียร์ก่อนนะ ก็จะไปเลยเวียร่าหนึ่งลองแทงเร็วดูสิ ไม่ได้ก็ให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะว่ามันจะโหดหรือเปล่านะทุกคนนะ ถ้าใครแบบชอบต่อบอลก็สามารถเอาแผนนี้ไปเล่นได้นะผมเพราะว่าผมใช้ขึ้นD1เป็นประจำนะก็มาดูกันเลยว่าจะไหวหรือเปล่านะ เจอกับทีมที่สีเสื้อขาวๆนี้นะ ก็ไปแล้วเขายกมาโขกไว้ได้โรดี้เขากลางมาเมสซี่แทงเข้ามา ติด ยังเขายังได้บอลอยู่เขากลางมา หนึ่งสองไปแล้ว แทงมาริมเส้นแทงอีกหนึ่งทีก็ดักบอลไว้ได้ เอากลางมาที่โรดี้โรดี้แทงอีกหนึ่งทีที่ลิโอเนลลิโอเนลปาดมา โดนชนไปฟันบัตเทน เอายังดักได้อยู่แทงออกมาที่ซามูเอลเอโตยึกยักหลอกหนึ่งทีโอ้โหสไลด์พลาดแล้วก็นิ่มนิ่ม โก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  โอ้โหทุกคน แบบ ดึงหลอกหายเลยนะเมื่อกี้นะ แบบโคตรสวยอะทุกคนเมื่อกี้ ถ้า โดนสไลด์ก็น่าจะจุดโทษนะเมื่อกี้แต่เขาสไลด์ไม่โดนนะมาเรานำแล้วแทงไปลูกนี้ ไม่ได้ เข้ากลางมา ไปแล้วทีมเขาสวนแล้วซิวาโดนชนเข้ามากลางที่เวลาเข้ามา ที่เอโต้อัดเข้ามา1-2มาที่ลิโอเนลเมสซี่เข้าซ้าย เหนียวลูกนี้เหนียวมาก โอ้ยังได้อยู่เข้ากลางมาลิโอเนล double touch หนึ่งทีโดนชนเขาสวนแล้วหนึ่ง โอ้ก็ดักได้อยู่ดีมากิเลดี้มา ของหน้าโอ้โหพากไม่ทันเลยลูกนี้ ต่อบอลเร็วมากนะทุกคน นี่แหละทุกคนถ้าใครชอบต่อบอลนะก็สามารถเอาแผนนี้บวกกับโค้ชนี้ไปเล่นได้นะต่อบอลแล้วก็สวนเร็วๆผมแนะนำเลยนะ ก็เกมรับอะไรก็ดีอยู่นะทุกคน คนก็ดูไปพร้อมๆกันเห็นไหมยืนตำแหน่งก็ดีจากบอลก็แบบไม่ค่อยได้กดอะไรมากนะแต่จังหวะนี้มาแล้วเอโต้ยกมาที่ฟานบัตเทนนิ่มนิ่ม โอ้โห2-0แล้วนะทุกคน ก็ ถือว่าไม่ใช่งานยากนะตานี้ ก็มาดูต่อ ไปแล้วของเขาเข้าไปเข้ามาเอ้าพลาด พอแล้วเอ้าพลาดเลยลูกนี้โอ้โห โล่งๆเลยลูกนี้โอ้โหรอไม่ยิงรอเลี้ยงไว้
Esa es la manera de cabecear, con decisión y agresividad.
ยังเหนียว ก็ โขกไว้ลูกนี้เราจะเลี้ยงก่อนนะเราจะแบบไม่ยิงขาดมากนักนะทุกคน ถ้า ผมประเมินแล้วนะ ว่าเขา
Es el momento ideal para apretar y forzar a la defensa.
ไม่แบบ ค่อยเท่าไหร่นะ
Si juegan con inteligencia,
แต่ถ้า เขาเก่งผมก็อาจจะ
pueden sentenciar el partido.
ยิงเลยอย่างเช่นจังหวะนี้ก็โขกลองดูนิ่มนิ่ม3-0แล้วนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะแผนนี้บวกกับโค้ดนี้นะก็ ลองเอาไปเล่นตามกันดูได้นะทุกคน ถ้าใครแบบ เล่นเข้ามือก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะทุกคนนะถ้าใครไม่เข้ามือก็ช่วยพิมพ์ด้วยนะ เพราะว่าผมจะได้รู้ว่า ใคร
Qué bien llega esa pelota y qué bien pone la cabeza para desviar la trayectoria.
เล่นเข้ามือไม่เล่นเข้ามือ บ้างนะ ก็จะประมาณนี้นะ ไปแล้วโดนไหมลูกนี้สิว ว่าไม่ยิงโอ้ยิงหายเลยลูกนี้ มา1-3แล้วนะก็ เป็นเกมรับของผมที่พลาดเองนะไม่ใช่อยู่ที่แผนสักเท่าไหร่นะเมื่อกี้นะเป็นที่ ผมบังคับไม่ค่อยดีเองนะมัวแต่แบบ คุย ไปหนึ่ง แล้วก็ปาดเข้ามา ติด เขาสวนแล้วนี่ไง ไม่ได้โอ้โหสวนเร็ว
Atrevido como pocos.
นี่ไงดักไว้ได้โอ้โหสบายเลย
Encaró sin ningún tipo de miramientos y llegó al área con una facilidad
เข้า มากลาง หมดเวลาสิ
sorprendente.
หมดเวลา ยังไม่หมดอีกจะโดนหรือเปล่าเข้ามา กลาง
Suficiente capacidad de reacción.
หนึ่งโอ้โหยิงลูกนี้ เกือบหายนะเมื่อกี้ โอ้โหเกือบเขาตีตื้นขึ้นมาได้นะแต่ 3-1 ก็ยังห่างอยู่นะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ ก็
Creo que el marcador es un fiel reflejo del desarrollo del encuentro, ¿eh?
น่าจะไม่เป็นอะไรมากมายนะทุกคนนะเราก็ไปเลย
Hubo
เพราะว่า
un excelente funcionamiento de los enlaces
น่าจะ ไม่หมดแรงสักเท่าไหร่นะนักเตะของผมนะ
entre el mediocampo y los atacantes.
ก็มาดูกันต่อครึ่งหลัง
De hecho, es más probable que
ก็ไปแล้ว
amplíen la diferencia
เขาทำไงยึกยักไม่ส่ง
a que el adversario consiga la paridad, salvo
ช่องเข้ากลางมาซิว่า โน่
que haga un cambio radical.
หรือว่าเป้ซิว่า โดนดักแทงมาเกเรเล่เข้ามา1-2โอ้โหไปแล้วลูกนี้แล้วก็แทงมาอีกหนึ่งทีโอ้โหเอโต้หลุดแล้วกระชากเข้าในแล้วก็ยิงลูกนี้ เช็ดเสานอกออกไปนะทุกคน เกือบเข้านะปกติ
Se lamenta y razones no le faltan.
หายนะลูกแบบนี้ลูกซ้อมเลยนะทุกคน
La jugada era sencilla, pero letal.
ผมชอบทำแบบนี้นะ
Desmarque, pase a la carrera
แต่ว่าไม่ได้กดปั่นเมื่อกี้ถ้ากดปั่นก็
y definición.
อาจจะเข้านะ
Solo falló lo último.
ผมกดยิงเฉยๆนะเมื่อกี้ก็เลยไม่เข้านะ เขาก็เปลี่ยนตัว ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเป็นตัวอะไรนะ ก็ มาดูกัน ผมก็จะเปลี่ยนบ้างนะ ก็จะได้ไม่เสียเวลา เปลี่ยนเอากองหน้าสัก ตัว2ตัวประมาณนี้เอาความเร็วเข้าไปนะว่า มันจะโหดหรือเปล่าตัวเขียวๆนี้ผมได้มาใหม่นะทุกคนนะก็ เปิดไป100ทองก็ได้มาเลยอยากได้กานาโชแต่มันไม่ได้นะก็ได้ตัวนี้มาแทนกองหน้าของผมนะ ก็มาดูกันเลยว่ากองหน้าของเราจะโหดไหมนะถ้าเล่นกับแผนนี้นะ กับสไตล์ Quick Counter ก็ดูกันต่อ มาเข้ากลางมาที่กองหน้าของผมเทงออกมาอีกหนึ่งทีเอ็มบัปเป้ โดนชน ปิวเลยลูกนี้เข้ากลางมา สวนแล้ว สวนแล้วฮาแลนด์สวนแล้วจูด ปล่อยบอลข้ามก็เสร็จสิครับ
Es un ejemplo perfecto de lo que no
นี่ไงล่ะ แต่บรรทัด หลอกหนึ่งทีก็แทงมาที่กอง
hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
หน้า ไม่ถึง เขายังรับแน่นอยู่นะทุกคน
una clara, clara posibilidad de gol.
แต่ผมก็รับแบบ นี่ไงล่ะ ไปแล้วสวนแล้วก็1 2เมสซี่เข้ามาที่กองหน้าของผมเองแทงมาที่กองหน้าของผมที่ตัดเข้าในเข้าขวา เซฟแล้วก็ซ้ำเข้าไปนิ่มนิ่ม โอ้โหทุกคน เอาไงล่ะเป็นงานแล้วกองหน้าของผม2ตัวเป็นงานมาก ยืนคู่กันซัดไป1ประตูแล้วนะครึ่งหลังนะ ไม่รู้ว่าจะมีอีกสักเม็ดไหมนะทุกคน ก็มาดูกันต่ออีกละเกือบฉกไว้ได้นะ แต่ก็ยังเขาก็ยังเคาะบอลได้อยู่นะ ก็ไปแล้ว ของเขาวันทู
Floja la respuesta del arquero, ¿eh?
โดนดัก แทงเข้ามามาเกเรเล่แทง
Dejó el rebote ahí, en una posición muy comprometida.
อีกหนึ่งที เข้ามาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้แทงมาที่กองหน้าของผมเข้าขวานิ่มนิ่ม โอ้โหทุกคน ว่าไปได้นะจบสกอร์ดีอยู่นะทุกคนตัวนี้นะก็ จะไม่ได้รีวิวนะแต่ว่ามันโหดนะ ก็เข้าไปดูไส้ในมาแล้วก็ถือว่าโหดอยู่นะทุกคนนะ ก็เขากดยอมหรือเปล่าถ้าไม่ยอมก็ถือว่าสุดๆนะ 5-1 ก็ไม่ยอมแสดงว่า
Verdaderamente increíble.
เขามีสปิริตนะในการเล่นนะบางคนออกไปนานแล้วแต่จังหวะนี้ไปแล้ว โดนชน เข้ามาชนไว้ได้ ปูโยเข้ามาเมสซี่1 2อีกหนึ่งทีไม่หลุดเขาจะสวนได้หรือ
Cómo aguanta la presión.
เปล่าทีมผมก็ ยังแน่นอยู่นะทุกคนนะเห็นไหมมันก็
Qué bien usa su cuerpo para cubrir la pelota y quedar en posición clara para rematar.
ยืนตำแหน่ง ดีแล้วก็รับดีด้วยนะก็ ลองเอาไปเล่นตามดูได้นะแต่
Ningún defensor lo pudo parar
ลองเข้าขวาอีกหนึ่งที
y ahora lo están lamentando.
ยิงติด ก็ลองเอาไปเล่นตามดูได้นะทุกคนนะถ้าใครยังไม่มีแผนที่แบบเข้ามือนะ
Son muy superiores en este tramo del partido.
ก็
Si aprovechan este momento,
สามารถเอาไปเล่นตามได้นะใครที่ชอบต่อ บอลเร็วๆนะก็จะ
pueden seguir lastimando al rival.
ประมาณนี้เลยนะแผนนี้แต่ดู ไม่ถึง ก็ไปดูกันต่อ
Una tibieza imperdonable.
มาเข้ากลางจูด 1 2 แทงออกมา
Cuando estás lanzado al contragolpe, tenés que resolver con decisión.
3 4
Hizo
5 6ครั้งที่6โดนดักแต่สวนแล้ว
todo lo contrario.
ก็ยังได้อยู่ นี่ไงล่ะดักคืน
Era un contragolpe soñado.
โอ้โหโดนชนเข้าข้างหลัง อย่างได้
Tenía opciones de sobra para elegir,
อยู่ เข้ามา 1 หมวน
pero se equivocó de manera increíble,
2แทงกับคืน 3 4
casi con displicencia.
5 6โอ้โห6ออกมาแล้วลูกนี้ไม่เปิดดีกว่าก็ fake shot หนึ่งทียิง เบาเกินไปนะเมื่อกี้ โขกได้อยู่ไม่ได้โดลิงแฮมเข้ามา one two กับฮาแลนด์กระชากแทงมาที่เควินเดอบอยปาดมาก็ดักไว้ได้ก็ อาจจะหมดเวลาแล้วนะทุกคนนะเอายังได้อยู่หมดหรือเปล่ายิงลูกนี้ก็เซฟไว้เฉยเลยนะทุกคน ก็ไม่ปล่อยให้เขายิงบ้างนะก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นแผนอะไรเป็นโค้ดอะไรก็สามารถรอดูได้เลยนะทุกคนนะก็ประมาณนี้นะทุกคนนะคลิปนี้นะก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ